รายการนี้ได้รับการสนับสนุนค่าใช้จ่ายจากเพื่อนและพันธมิตรของพันธกิจจอยซ์ ไมเออร์
อาจจะมีบางคนที่มาในวันนี้และแน่นอนคนที่กำลังชมทางทีวีคุณกำลังสงสัยว่าชีวิตคุณมีปัญหาอะไรกันแน่ฉันไม่รู้เลยว่าทำไมฉันถึงไม่มีความสุข คุณรู้อะไรไหมคำตอบอาจจะเป็นแบบนี้แล้วอย่าเพิ่งขว้างก้อนหินใส่ฉันนะแต่มันอาจจะเป็นเพราะคุณเห็นแก่ตัว พวกสาวกก็ยุ่งอยู่กับการแข่งขันกันเองว่าใครจะได้อยู่ในตำแหน่งนั้น พระเยซูเตือนให้พวกเขารู้ว่าการเป็นผู้รับใช้คือสิ่งที่พวกเขาจะต้องเสาะหาทุกคนพูดพร้อมกันเสาะหา <laughs> คำว่าเสาะหาหมายถึงการไล่ล่าติดตามด้วยความพยายามทั้งหมดที่คุณมี ดังนั้นการเสาะหา ช่องทางที่จะรับใช้หมายความว่าเราจะต้องใช้ความพยายามในการเสาะหาอย่าให้เราเป็นคนที่ต้องได้ยินคำพยากรณ์สัก3อย่างหรือต้องเห็นทูตสวรรค์สัก2ครั้งก่อนคุณถึงจะยอมทำเพื่อคนอื่น โอ้พระเจ้าถ้าเป็นไปได้ได้โปรดช่วยยืนยันหน่อยเถอะว่าพระองค์ต้องการให้ลูกทำในสิ่งที่นายจ้างต้องการในวันเสาร์นี้จริงๆ ลูกรอคำยืนยันจากพระองค์อยู่พระเจ้า เอาละพระเจ้าถ้าเรื่องนี้มาจากพระองค์จริงๆ <laughs> ใช่ไหมฉันเคยทำทั้งหมดนั้นมาแล้วจนสุดท้ายฉันพบว่าถึงแม้ว่ามันไม่ได้มาจากพระเจ้าจริงๆพระองค์ก็ไม่มีทางโกรธฉันแน่ถ้าฉันช่วยเหลือคนอื่น สุดท้ายฉันควรทำแบบนั้นมากกว่าทำอย่างอื่น เพราะฉะนั้น ฉันจะให้ คำพยากรณ์คุณตอนนี้เลย องค์พระผู้เป็นเจ้าตรัสว่าคุณไม่จำเป็นต้องได้ยินคำพยากรณ์ก่อนถึงจะช่วยเหลือคนอื่นได้ นี่คือประโยคสำคัญสำหรับวันนี้ ฉันเพิ่งให้คำพยากรณ์กับคุณนะ เมื่อไหร่ที่เป็นครั้งล่าสุดที่คุณได้นั่ง15นาทีแล้ว อธิษฐานจริงๆว่าคุณจะทำอะไรเพื่อคนอื่นได้บ้าง <laughs> นั่นคือหนึ่งในเรื่องของศีลาลองหยุดคิดใคร่ครวญสักครู่หนึ่ง ฉันสร้างนิสัยแบบนั้นในช่วงหลายปีที่ผ่านมาตอนที่ฉันทำฉันบอกได้เลยว่าฉันบอกตามตรงเลยว่ายิ่งฉันคิดว่าฉันสามารถทำอะไรให้คนอื่นได้บ้างพระเจ้าก็เริ่มสำแดงบางอย่างให้ฉันรู้ แล้วฉันก็เริ่มรู้สึกตื่นเต้นจริงๆฉันบอกได้เลยว่าเมื่อไหร่ที่คุณเริ่มรู้สึกตื่นเต้นแบบนั้นนั่นเป็นการยืนยันจากพระวิญญาณของพระเจ้า ที่บอกว่าใช่แล้วเราพอใจแบบนี้ เราพอใจกับแผนการนี้อย่าให้เรานั่งตลอดเช้านี้คิดแต่ว่าเราอยากได้อะไรเพื่อตัวเองบ้าง โอ้พระเจ้าถ้าลูกไม่ได้คำตอบภายใน24ชั่วโมงลูกก็ไม่รู้แล้วว่าลูกจะยังไง <laughs> ลูกไม่แน่ใจแล้วว่าลูกจะรอดอยู่ไหมถ้าเกิดลูกไม่ได้คำตอบ รู้ไหมมีไม่กี่คนจริงๆมีน้อยกว่านั้นฉันมี2คน <laughs> ฉันหมายถึงฉันรู้จักกับผู้รับใช้ที่ยิ่งใหญ่หลายคนที่ทำงานกับเราแต่มีอยู่ 2-3 คนเวลาที่ฉันขอให้เขาทำบางอย่าง ท่าทีของการตอบของเขาช่างน่าอัศจรรย์มากเขาจะบอกว่ายินดีอย่างยิ่ง และฉันชอบมากเลยคุณรู้ไหมว่ามันเป็นยังไงมันเหมือนกับ และฉันไม่ชอบเลยเวลาที่ต้องขอให้ใครทำอะไรบางอย่างให้กับฉันคือคุณดูออกว่าเขาทำให้แน่แต่จริงๆแล้วเขาไม่ได้อยากทำสักเท่าไหร่ หรืออ๋อได้สิแน่นอนก็คุณเป็นเจ้านายนี่นะ แต่มันทำให้ฉันรู้สึกหงุดหงิด ยินดีมาก ให้เราเริ่มพูดแบบนั้นเวลามีคนขอให้เราทำอะไรบางอย่างฉันรู้สึกยินดีนะ ฉันยินดีมากฉันยินดีที่จะทำให้ แทนที่จะแบบก็ได้ ก็ได้สิโอเค โอเค เราเป็นผู้รับใช้ของพระเจ้า และเป็นผู้รับใช้ของพระเยซูคริสต์ ตอนนี้ฉันมีข้อพระคัมภีร์เป็นร้อยข้อเลยแต่จะอ่านให้คุณฟังสัก 2-3 ข้อ 1 เปโตรบทที่ 2 ข้อ 16 จงดำเนินชีวิตอย่างคนมีเสรีภาพ แต่อย่าใช้เสรีภาพนั้นเป็นข้ออ้างเพื่อทำความชั่วแต่จงดำเนินชีวิตหมายถึงตลอดเวลาอย่างผู้รับใช้ของพระเจ้าทุกคนพูดพร้อมกันฉันอยู่เพื่อรับใช้ เอเฟซัสบทที่ 6 ข้อ 5 ถึงข้อ 7 ท่านทั้งหลายที่เป็นทาสจงเชื่อฟังนายฝ่ายโลกด้วยความเกรงกลัว ตัวสั่นและด้วยจริงใจเหมือนที่ทำต่อพระคริสต์ ข้อ 6 ไม่เฉพาะแต่ขณะอยู่ในสายตาอย่างพวกประจบสอพลอแต่เหมือนอย่างทาสของพระคริสต์ที่ทำตามพระประสงค์ของพระเจ้าด้วยความเต็มใจ โปรดจำไว้ว่าวิธีหนึ่งที่จะอธิษฐานก็คือขอบคุณพระเยซูสำหรับสิ่งที่พระองค์ได้ทำในชีวิตของลูกแล้วเพิ่มเข้าไปอีกว่าขอพระองค์ช่วยให้ลูกเห็นคนที่ลูกสามารถช่วยได้ในวันนี้ ขอบคุณพระเจ้าสำหรับสิ่งที่พระองค์ทำในชีวิตของลูก ขอบคุณพระเจ้าสำหรับคำตอบที่พระองค์ให้กับลูกตอนนี้ได้โปรดให้ลูกเห็นคนที่ลูกจะช่วยได้โปรดให้ลูกเห็นว่าลูกจะทำอะไรเพื่อคนอื่นได้บ้างฉันหวังว่าคุณจะเริ่มรู้สึกลึกๆจากข้างในว่ามันสำคัญแค่ไหนที่จะช่วยให้ความชื่นชมยินดีของคุณเพิ่มขึ้นและเพิ่มความสุขให้กับชีวิตของคุณได้อย่างมาก ตอนนี้คุณอาจไม่เข้าใจเท่าไหร่แต่พวกเราจะเข้าใจแน่นอน เห็นไหมบอกตามตรงเลยว่าปัญหาของคุณอาจจะเป็นฉันไม่ได้กำลังพูดกับคนที่นี่เท่านั้นแต่สิ่งที่อาจจะเป็นปัญหาของเราแน่นอนเลยว่าเมื่อก่อนฉันเคยคิดแบบนี้มานานเรามัวแต่จดจ่อกับสิ่งที่เราต้องการ สิ่งที่เราอยากได้สิ่งที่เรายังไม่มีและสิ่งที่คนอื่นไม่ได้ทำเพื่อเรา ฉันขอพูดอีกครั้งสำหรับฟากนี้บ้าง ฉันหมายถึงจริงไหมที่เราใช้เวลามากเกินไปหน่อย กับการที่ว่าเราอยากได้อะไรเราต้องการอะไรแล้วเราก็เริ่มไม่พอใจคนที่ไม่ได้ให้อย่างที่เราต้องการเธอไม่ได้ทำให้ฉันรู้สึกดีเลย ประเด็นก็คือมันไม่ได้ช่วยให้คุณมีสันติสุขเพิ่มขึ้นไม่ได้ช่วยเพิ่มความชื่นชมยินดีให้กับคุณไม่ได้ช่วยให้พระเจ้าอวยพรคุณด้วย แต่ฉันจะบอกให้ว่าอะไรที่จะทำให้พระเจ้าอวยพรคุณก็คือในระหว่างที่คุณอยู่ท่ามกลาง ปัญหาที่เกิดขึ้น คุณยังสามารถพูดได้ว่าพระเจ้าพระองค์รู้ว่าเรื่องนี้ทำให้ลูกเจ็บมันยากมากสำหรับลูกลูกอธิษฐานสำหรับสิ่งที่เกิดขึ้นลูกเชื่อว่าพระองค์ทรงเคลื่อนไหวท่ามกลางสิ่งที่เกิดขึ้นอยู่แต่ระหว่างที่ลูกรอคอยพระองค์ขอให้ลูกได้เห็นบางคนที่ลูกจะเป็นพระพรให้กับเขาได้ และสำหรับฉันสิ่งที่สำคัญมากกว่าอะไรทั้งสิ้นเกี่ยวกับคำสอนในวันนี้ก็คือการที่ฉันสามารถจะช่วยให้คุณก้าวไปถึงจุดที่คุณจะเริ่มต้นอธิษฐานคำอธิษฐานนี้อย่างมุ่งมั่นในชีวิตประจำวันเหมือนที่ฉันบอกไปเมื่อคืนนี้ว่าความถ่อมใจไม่ได้เกิดขึ้นกับคุณโดยบังเอิญคุณจะต้องเริ่มอธิษฐานให้พระเจ้าช่วยสอนคุณให้คุณมีใจถ่อมและให้พระองค์เปิดเผยให้คุณเห็นว่าคุณยังมีความเย่อหยิ่งในเรื่องใดอยู่ซึ่งส่วนใหญ่ก็ยอมรับว่าพวกเขาไม่ค่อยชินกับการอธิษฐานแบบนั้นเท่าไหร่นึกออกไหมเราใช้เวลาส่วนใหญ่อธิษฐานถึงสิ่งของซึ่งมันไม่มีประโยชน์เลยจนแทบจะไม่มีเวลาอธิษฐานถึงสิ่งเหล่านี้ซึ่งมันเป็นเรื่องที่สำคัญมากสำหรับพระเจ้า พระคัมภีร์บอกไว้ว่าพระเจ้าทรงรู้ว่าเราต้องการอะไรก่อนที่เราจะทูลขอด้วยซ้ำฉะนั้นเราไม่จำเป็นต้องจดจ่ออยู่แต่กับเรื่องที่เราต้องการแล้วก็พูดถึงมันซ้ำแล้วซ้ำเล่าวันแล้ววันเล่า พระเจ้าทรงรู้ดีว่าเราต้องการอะไรให้เราง่วนอยู่กับการเป็นพระพรให้คนอื่นเถอะ กาลาเทียบทที่5ข้อ13บอกว่าพี่น้องทั้งหลายเพราะว่าท่านถูกเรียกให้มีเสรีภาพขอแต่เพียงอย่าถือโอกาสใช้เสรีภาพเพื่อทำตามเนื้อหนังและเป็นโอกาสที่จะหาข้ออ้างสำหรับความเห็นแก่ตัวแต่จงอะไรนะรับใช้กันและกันด้วยความรักเถิด เราไม่สามารถแยกความรักออกจากการรับใช้หรือการถวายได้เลย <laughs> ฉันรักทุกคนนะ โอเคไหม แล้วยังไงเหรอ <laughs> เรารักคุณจนแทบจะขาดใจเลย ฉันชอบนะคนเราชอบบอกกันว่าฉันรักเธอจนแทบขาดใจแต่ฉันคิดว่าอย่ารักฉันจนตายเลยรักฉันแบบเป็นๆดีกว่า ฉันยังอยากมีชีวิตอยู่คุณว่ามันฟังดูเป็นประโยคที่โง่เง่าไหมฉันรักเธอแทบขาดใจ ฉันหมายถึงคนเรามักจะชอบพูดอะไรประหลาดประหลาดเช่นฝนตกลงมาเป็นหมาเป็นแมวอะไรแบบนี้ โอเค ฉันมีข้อพระคัมภีร์เยอะแยะเลยจะอ่านข้อไหนดีเนี่ย ถ้าฉันอ่านทั้งหมดนี่พวกเราคงต้องอยู่ที่นี่นานกว่าที่คุณคิดแน่เชื่อฉันเถอะ จริงๆแล้วพวกเราอาจจะต้องอยู่ที่นี่นานกว่าที่ฉันอยากให้อยู่มากกว่า งั้น ไหนๆฉันก็ยืนอยู่บนนี้แล้วฉันจะไม่โกหกเราอยู่ด้วยกันมาตลอดสุดสัปดาห์แล้วเพราะฉะนั้น เอาละ คุณรู้ไหมว่า พระเยซู หลังจากที่ทรงสิ้นพระชนและทรงเป็นขึ้นจากความตาย ครั้งที่3ที่พระองค์ปรากฏแก่เหล่าสาวกคุณรู้ไหมว่าพระองค์ทรงทำอะไรพระองค์ทำอาหารเช้าให้พวกเขา ในยอห์นบทที่21คุณลองเปิดอ่านดูเองได้ฉันไม่มีเวลาพอจะอ่านด้วยกันในวันนี้แต่พระองค์ปรากฏตัวแก่เขาในระหว่างที่พวกเขากำลังตกปลาอยู่ ตอนนั้นพวกเขาจับอะไรไม่ได้เลยสักอย่างพระองค์ตรัสว่าเจ้าโยนแหผิดฝั่งบางครั้งนั่นก็เป็นปัญหาของเราเหมือนกันเราออกไปตกปลาแต่เราไม่ได้เพราะเราไม่ได้ตกปลาในแม่น้ำที่มีปลา แต่เมื่อพวกเขาทำตามที่พระองค์บอกหลายครั้งหลายคราวในนี้ พวกเขาจับปลาได้จำนวนมากจนแทบจะ ลากขึ้นมาไม่ไหวและ พระเยซูทรงเตรียมอาหารเช้าอยู่ริมหาด มาทานสิ ฉันไม่รู้นะคุณคิดยังไงแต่นี่เป็นข้อพระคัมภีร์ที่แปลกมากในนี้ดังนั้นพระเจ้าก็คงจะหมายความตามที่พระองค์พูด หลังจากพระเยซูฟื้นคืนพระชนแล้วพระองค์ทำอาหารเช้าให้กับเหล่าสาวก ฉันเองก็สามารถหงุดหงิดได้ง่ายถ้าต้องทำอาหารเช้าให้กับเดฟทาน กินซีเรียลเฉยๆไม่ได้เหรอวันนี้ ทำไมคุณไม่แวะซื้อแซนด์วิชที่ Starbucks ระหว่างทางล่ะ ความจริงก็คือฉันไม่ค่อยได้ทำอาหารให้เขาบ่อยเท่าไหร่เลยแต่ โอ้การเทศนาแล้วต้องพูดความจริงไปด้วยไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะเนี่ย มาระโกบทที่20เริ่มต้นที่ข้อ17มาระโกบทที่10ต่างหากล่ะ <laughs> บทที่20ไม่มี คุณเห็นหรือยังว่าทำไมฉันต้องรีบกลับบ้านแล้ว <laughs> เมื่อพระองค์กำลังเสด็จออกไปนั้น มีคนหนึ่งวิ่งมาหาพระองค์คุกเข่าลงทูลถามพระองค์ว่าอาจารย์ผู้ประเสริฐพระองค์ทรงเที่ยงแท้สมบูรณ์แบบชอบธรรม ข้าพเจ้าจะทำอย่างไรจึงจะได้ชีวิตนิรันดร์ พระเยซูตรัสกับคนนั้นว่าท่านใช้คำว่าประเสริฐทำไมไม่มีใครประเสริฐนอกจากพระเจ้าองค์เดียว <laughs> ท่านก็รู้จักบัญญัติแล้วที่ว่าห้ามฆ่าคนห้ามล่วงประเวณีผัวเมียเขาห้ามลักทรัพย์ ห้ามเป็นพยานเท็จ ห้ามโกงเขาจงให้เกียรติบิดามารดาของเจ้าคนนั้นจึงทูลพระองค์ว่าท่านอาจารย์บัญญัติเหล่านั้นข้าพเจ้าถือรักษาไว้ตั้งแต่เด็กพระเยซูทอดพระเนตรดูคนนั้นทรงเอ็นดูเขาพูดพร้อมกันพระเยซูรักเขา แล้วตรัสว่า ท่านยังขาดอยู่อย่างหนึ่ง จงไปขายบรรดาสิ่งของที่ท่านมีอยู่แจกจ่ายให้กับคนยากจน <laughs> หลายคนรู้สึกกลัวแทบแย่เวลาได้อ่านพระคัมภีร์ข้อนี้ ท่านจึงจะมีทรัพย์สมบัติในสวรรค์คือพระเยซูไม่ได้พยายามเอาทุกอย่างไปจากเขาตรงนี้เริ่มต้นว่าพระเยซูทอดพระเนตรดูคนนั้นทรงเอ็นดูเขาแล้วตรัสว่า แล้วคุณจะได้เห็นหลังจากนี้อีก 2-3 ข้อ ว่าผู้ชายคนนี้ก็ไม่สามารถทำสิ่งที่พระเจ้าบอกให้เขาทำซึ่งนั่นเป็นสิ่งที่ทำให้ฉันเข้าใจว่าเขากำลังมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องเงินอยู่ สิ่งใดก็ตามที่เป็นของเราที่เราไม่ยอมทิ้งไปทั้งที่พระเจ้าบอกให้เราทิ้งมันไปซะนั่นเป็นปัญหาในชีวิตของเรา เอ๊ะมันน่าตลกกับสิ่งที่ทำให้เราตื่นเต้นหรือไม่ตื่นเต้นนะ ข้อ 22 เมื่อเขาได้ยินอย่างนั้นใบหน้าของเขาก็สลด อะไรนะ แล้วออกไปเป็นทุกข์เพราะเขามีดูนะฉันชอบตรงนี้มากเพราะเขามีทรัพย์สิ่งของ จำนวนมาก เขายึดติดกับทรัพย์สินเหล่านั้นพระเยซูจึงทอดพระเนตรรอบๆและตรัสกับเหล่าสาวกของพระองค์ว่าคนมั่งมีจะเข้าในแผ่นดินของพระเจ้าก็ยากจริงๆแล้วฟังนะและยึดติดกับทรัพย์สินเหล่านั้น <laughs> การมีเงินไม่ใช่เรื่องผิด อะไรเลย พระเจ้าอยากให้คุณมีเงินให้เป็นพระพรกับคนอื่นพระองค์ไม่ได้ต้องการให้คุณได้สิ่งที่ต้องการเท่านั้นแต่อยากให้คุณมีมากมายจนเป็นพระพรกับคนอื่นได้ด้วยแต่เมื่อไหร่ที่เรามีเงินเรากลับยึดติดกับมันและแอบซ่อนมันเอาไว้จนมันกลายเป็นปัญหาในชีวิตของเรา เราต้องเข้าใจจริงๆว่าเราไม่ได้เป็นเจ้าของอะไรเลยเราเป็นเพียงผู้ดูแล แต่ว่า เอาไงต่อดีล่ะ โอ้โหฉันได้สัมผัสว่าบรรยากาศเปลี่ยนไป ฉันอยากจะบอกว่าท่าทีของคนเรามักจะเปลี่ยนไปเวลาที่พูดถึงเรื่องเงิน เหล่าสาวกก็เหล่าสาวก <laughs> เห็นไหมสงสัยต้องรีบจบซะแล้ว <laughs> และเหล่าสาวกก็ประหลาดใจเพราะถ้อยคำของพระองค์ แล้วพระเยซูตรัสกับพวกเขาอีกว่า ลูกเอ๋ยสำหรับผู้ที่วางใจในสมบัติหมายถึงมั่นใจในสมบัติรู้สึกอุ่นใจกับสมบัตินั้น การเข้าในแผ่นดินของพระเจ้าก็ยากจริงๆ ฉะนั้นมันไม่ได้เกี่ยวกับการมีเงินประเด็นอยู่ที่เราวางใจในอะไร อูฐจะลอดรูเข็มก็ง่ายกว่าคนมั่งมีจะเข้าในแผ่นดินของพระเจ้า เหล่าสาวกก็ประหลาดใจอย่างยิ่ง เขาประหลาดใจอย่างยิ่งพูดกันเองว่า ถ้าอย่างนั้นใครจะรอดได้ พระเยซูทอดพระเนตรพวกเขาแล้วตรัสว่าส่วนมนุษย์ก็เหลือกำลังที่จะทำได้แต่ไม่เหลือกำลังของพระเจ้าเพราะว่าพระเจ้าทรงทำให้สำเร็จได้ทุกสิ่งเรายังไปไม่ถึงตอนที่พูดด้านดีฟังไปเรื่อยๆก่อน เปโตรจึงเริ่มทูลพระองค์ว่านี่แน่ข้าพระองค์ทั้งหลายยอมสละสิ่งสารพัดและติดตามพระองค์มาเราถวายทุกอย่างให้พระองค์พระเยซูเราออกมาจากบ้านเกิดเราออกมาจากธุรกิจส่วนตัวเราทิ้งทุกอย่างเพื่อจะติดตามพระองค์ ในฐานะสาวก ดูข้อ 29 พระเยซูตรัสตอบเขาว่าเราบอกความจริงกับท่านว่าใครก็ตามที่สละบ้านหรือพี่น้องชายหญิงหรือบิดามารดาหรือลูกหรือไร่นาเพราะเห็นแก่เราและข่าวประเสริฐของเราคนนั้นจะได้รับผลตอบแทน100 เท่า โอเคดูให้ดีตรงนี้ไม่ได้บอกด้วยซ้ำว่าเมื่อคุณขึ้นไปบนสวรรค์ แต่บอกว่าคนนั้นจะได้รับผลตอบแทน100 เท่าในยุคนี้ จากสิ่งที่พวกเขายอมสละ ว้าว คุณเห็นไหมว่าพระเจ้าไม่ได้พยายามจะเอาอะไรไปจากเศรษฐีหนุ่มคนนั้นเลยพระองค์กำลังช่วยไม่ให้เขายึดติดกับทรัพย์สิ่งของและให้เข้าใจว่าเขามีของขวัญที่ยิ่งใหญ่อยู่แล้วในมือเขามีกำลังที่สามารถหว่านและในระหว่างที่เขาหว่านเขาก็สามารถเก็บเกี่ยวได้มากกว่าที่เขามีอยู่ในตอนนี้อีกและในระหว่างนั้นเขาก็ยังเป็นพระพรให้กับคนยากจนและคนที่ต้องการความช่วยเหลือได้ด้วยพระองค์ตรัสว่าจงไปขายบรรดาสิ่งของที่ท่านมีอยู่แจกจ่ายให้กับคนยากจนและแน่นอนพระเยซูไม่ได้บอกเขาทันทีว่าเราจะชดใช้คืนให้ท่านหลายเท่าพระองค์อยากเห็นว่าเขาจะเชื่อฟังพระองค์หรือไม่หลังจากนั้นพระเยซูทรงสอนเหล่าสาวกว่าใครก็ตามที่สละเพราะเห็นแก่เราและข่าวประเสริฐของเราคนนั้นจะได้รับผลตอบแทน100 เท่าในยุคนี้คุณจะไม่ขี้เหนียวกับพระเจ้านะ ฉันชอบมาก นึกออกไหมตอนที่ฉันได้เข้าสู่ ความสัมพันธ์กับพระเจ้าเหมือนที่ฉันเป็นตอนนี้ย้อนกลับไปในยุค 70 มีการสอนเรื่องถวายเยอะมาก ซึ่งทุกวันนี้เราไม่ค่อยได้ยินมากเท่าเมื่อก่อนเพราะบอกตามตรงคนส่วนใหญ่มีแนวโน้มที่จะรู้สึกไม่พอใจเวลาที่เราพูดกับเขาเรื่องเงิน เรื่องนี้น่าจะเป็นเรื่องหนึ่งที่ทำให้นักเทศรู้สึกอึดอัดที่ต้องพูด แต่มันเป็นเรื่องสำคัญมากที่จะได้เรียนรู้เกี่ยวกับการถวาย เพราะคุณกำลังเปิดรับพระพรที่มากมายอย่างไม่น่าเชื่อเข้ามาในชีวิตของคุณ ยิ่งเราใจกว้างมากเท่าไหร่ เราก็จะได้รับพระพรในชีวิตมากขึ้นเท่านั้น ถ้าคุณทำด้วยความตั้งใจที่ถูกต้องและคุณอยากทำเพื่อช่วยเหลือคนอื่นจริงๆ ถ้าคุณดำเนินชีวิตกับพระเจ้า คุณก็จะรู้สึกอยากช่วยเหลือคนอื่น จากนั้นพระพรของพระเจ้าจะไล่ตาม จนมาถึงคุณ คุณไม่จำเป็นต้องไปไล่ตามหาพระพร พระพรจะตามหาคุณเอง พระเจ้าช่วยให้ลูกเห็นด้วยว่าวันนี้ลูกจะช่วยเหลือใครได้บ้าง ฉันหมายถึงเราใช้ความคิดสร้างสรรค์ได้มากมาย และแน่นอนว่าฉันไม่ได้พยายามพูดให้ตัวเองดูดีดูเข้มแข็งฝ่ายวิญญาณ แต่ฉันลองคิดเมื่อเช้านี้ฉันว่า ฉันจะถามไหมเพราะเขาเป็นทีมงานของเราที่เป็นสบฉันจะลองถามเขาเกี่ยวกับผู้หญิงคนหนึ่ง ที่ทำงานกับเรา ที่อาจจะกำลังเจอปัญหาเรื่อง การเงินอยู่ตอนนี้ ฉันคิดว่าฉันจะซื้อ gift voucher ให้เธอหลายๆใบเป็นพระพรให้กับพวกเขาหรืออาจจะพาลูกๆของเขาไปทานอาหารเที่ยงด้วยกัน เห็นไหมนึกออกไหมมันมีหลายวิธีที่สามารถที่จะช่วยเหลือคนอื่นได้ ฉันหมายถึงให้เราเลิกนั่งทำเหมือนว่า ก็ฉันไม่รู้จะทำยังไงนี่นา งั้นเหรอ ก็แค่นึกออกไหม <laughs> ฉันจะให้ไอเดียแก่คุณสัก 2-3 อย่าง โอ้ อันนี้ต้องข้ามไปก่อน ยอมให้คนอื่นไปจอดรถในที่ที่คุณกำลังจะรอเข้าไปจอด โอ้โห ให้คนที่มีของน้อยกว่าแทรกแถวจ่ายเงินตอนที่คุณไปซื้อของ จ่ายค่าเช่าให้กับคนที่กำลังเจอปัญหา ชักหน้าไม่ถึงหลัง ไม่รู้สิ ทำอาหารเช้าให้ใครสักคน ฉันไม่ชอบวิธีนี้เลย เพราะหมายความว่าฉันจะต้องลุกขึ้นมาทำอาหารเช้าให้เดฟ ทีนี้ฉันอาจจะต้องลุกขึ้นมาแล้วถามว่าเช้านี้คุณอยากทานอะไรแล้วก็หาให้คุณทาน นวดเท้าให้ใครสักคน เดฟ นวดเท้าให้ใครสักคนนะเดฟ ก็อย่างเช่นเท้าของคนที่เขาจะต้องเดินไปไปมามาเป็นไมล์ๆตลอดสุดสัปดาห์บนเวทีพื้นแข็งๆนี้ ตื่นเช้ามาชงกาแฟ <laughs> คือฉันอยากจะเล่านิดหน่อยเกี่ยวกับเดฟ ฉันมักจะล้อเขาบ่อยๆ หรือไม่ก็เล่าเรื่องของเดฟบ่อยๆ แต่จริงๆแล้วเดฟเข้าใจดี มากกว่าฉันเรื่องการทำงานที่ต่ำต้อยหรือการรับใช้ เหมือนที่ฉันบอกฉันไม่ได้มีของประทานในเรื่องการให้ความช่วยเหลือโดยตรง คือฉันต้องตั้งสติถ้าจะต้องทำ ฉันจะทำได้ดีกว่าถ้าเป็นเรื่องฝ่ายวิญญาณ แต่ถ้าเป็นเรื่องอาหารเช้าเรื่องอะไรพวกนี้ฉันก็จะแบบ นี่ฉันยังทำงานหนักไม่พออีกหรือไง เดฟเขาช่วยล้างจาน เอาล่ะคุณผู้ชายเดฟก็เป็นตัวอย่างนะฉันอยากให้คุณนี่คือสำหรับผู้ชายโดยเฉพาะเลย เขาเป็นคนที่เตรียมที่นอนในตอนกลางคืนที่ฉันพูดคือเขาจะเอาเครื่องนอนทั้งหมดออกมาจัดเรียงเตรียมที่นอนให้ฉันเรียบร้อย ฉันมีปัญหาเรื่องตาแห้งฉันต้องใช้เครื่องเพิ่มความชื้นดังนั้นทุกเช้าเขาจะเติมน้ำในเครื่องทำความชื้นให้มันพร้อมเสมอ แล้วเราก็เพิ่มหน้าที่ใหม่ซึ่งดีมากที่เขาทำแบบนั้นฉันไม่ชอบป้ายที่คอเสื้อ ฉันไม่ชอบการแกะห่อ ฉันจะไม่ค่อยชอบกล่องที่เขาใช้ห่อกันสักเท่าไหร่มันเหมือนกับมันต้องยากขนาดนี้เลยเหรอกว่าจะได้ใช้ของข้างในเนี่ย ฉันไม่ค่อยมีความอดทนกับการตัดป้ายตอนได้เสื้อผ้าใหม่เวลาหยิบมันมาสวมคราวนี้เดฟก็เลยตัดป้ายที่คอเสื้อทั้งหมดให้กับฉันและช่วยแกะกล่องให้ฉันด้วย ฉันจะเอามาวางเป็นตั้งๆแล้วเขาก็ทำให้ โอ้ เขาช่วยอุ่นถุงร้อนให้กับฉันคือฉันได้หมอนหนุนคออันใหม่มาเขาก็ช่วยอุ่นให้ เวลาที่ฉันนั่งดูทีวีพอฉันเริ่มขยับตัวจะลุกเขาจะถามว่าจะเอาอะไรไหมเดี๋ยวผมเอาให้ เฮ้ดูสิมีคนยืนให้คุณด้วยนะเดฟพวกเขา คุณเป็นสุภาพบุรุษมากคุณแมนมากจริงๆ เห็นไหมตอนนี้ฉันชมคุณต่อหน้าหลายคนเลยคุณต้องรักษาความดีไว้นะต้องรักษาให้ดีกว่าเดิมด้วย บางทีแรงจูงใจของฉันอาจจะไม่ค่อยเข้าท่าเท่าไหร่นะไม่รู้สิ คือเดฟเขาคอยปกป้องฉันเสมอจนบางครั้งทำให้ฉันรำคาญมากจนฉันแบบว่า ปรบมือให้เดฟหน่อยค่ะ ฉันเชื่อว่าวิธีหนึ่งที่ดีที่สุดที่จะขอบคุณพระเจ้าสำหรับสิ่งที่พระองค์ทรงทำให้กับเรา ก็คือทำอะไรเพื่อช่วยเหลือคนอื่น ทำไมคุณไม่ทูลถามพระเจ้าวันนี้เลยว่าจะมีวิธีไหนที่คุณจะเป็นพระพรให้กับคนอื่นได้บ้าง